เออ ให้ผมช่วยไหม
ที่ โยมคือ ทำอะไรถึงจะติดขัดหรือว่าโดนของมาหรือใครอะไรใส่ระเบียบหรือว่า มีกรรมอะไรติดตัวไหม
ดูก่อนนะ
ของพี่
พี่เข้าก่อนก็ได้เพราะว่าเรารออาจารย์เอมี่
หนูก็รออาจารย์เอมี่
ก็เดี๋ยวก็
ให้เขาก่อน
ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอถามเขาอยู่ข้างในแล้ว อันนี้ก็รอเขา อยู่ข้างใน เดี๋ยวเขาก็เรียกมาคิว แต่อาจารย์เอมี่ อาจารย์เอมี่ อันนี้คุณพ่อไม่สบาย
หนูเพิ่งมาคนเดียว
นี่ผมสื่อเลยนะผมถามสมเด็จองค์ปฐม พระพุทธเจ้าองค์แรกที่บอกว่า ไม่พูดผมมึงกูนะพูดภาษาแบบหลวงพ่อคูณนะเข้าใจภาษาไทยแท้ ท่านบอกว่ามันไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรหรอก ปากมันเสีย เบื้องบนน่ะเขาก็เล่นเรา โทษปามาสพระรัตนตรัย ปามาส เหมือนเราไปปามาส ปามาสน่ะ ปากเรามันหลุดไปไง เข้าใจไหมจะไปปามาส คน หรือว่าเป็นปามาสพระหรือว่าเป็น คนก็ได้ หลวงพ่อฤาษีดำบอกว่า พระอริยเจ้าไม่ได้อยู่ที่การแต่งตัวผู้หญิงเป็นอรหันต์นับไม่ถ้วนก็ยังมีเยอะแยะ บางทีเราเผลอไปพูดกับคนที่เขา มีภูมิธรรมที่สูง เข้าใจไหมหรือเป็นพระอริยเจ้าขึ้นไปเนี่ยโดยเราไม่รู้ตัว เราไปด่าไปว่าหรือไปแจ้งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเราก็โดนแหละ เนี่ยเขาก็ปิดแหละ แต่โทษจริงๆมันต้องลงนรกเลยนะ เข้าใจไหม ด่าพระโสดาบัน ด่าพระสกิทาคามีพระอนาคามีมันมีโทษตามลำดับมัน ของพี่ไม่มีแล้วหรอกอาจจะไปหลุดนะ
ชาตินี้เหรอ
อาจจะชาตินี้แหละไม่ในชาติที่แล้วหรอกมันโดนปิดมาเนี่ย ปิดกี่วันแล้วเนี่ย นะ โดนมา3 ปี 2 เดือน 2 วัน ช่วงนั้นเราไปฉากใครหรือเปล่า หรือไปชุมนุมอะไรหรือไปอะไรหรือเปล่าเราสังเกตให้ดีหรือไปด่าว่าใครไปหลุด มันเกิดจากการที่เราไปปากเราเนี่ย ไปว่าใครในช่วงนั้นหรือไปฉากใครเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วก็ไปแก้ไขซะ เดี๋ยวนะผมจะสื่อให้ว่าท่านให้ทำอะไร เงิน 3,000 ปล่อยปลาช่อน16 ตัว วัดไหนก็ได้ บอกว่า ขอขมาลาโทษ ขอขมาพระรัตนตรัยอ่ะ บอกนึกถึงพระพุทธเจ้าบอกให้ช่วยบอกเล่าให้ด้วย เท่านั้นนะมันก็จบแล้ว ทำทีละ100 200เดี๋ยวมันก็ครบ 3,000 เองนะ
อาจารย์ดูอยู่ใช่ไหม
มันได้ทำบุญไปด้วยนะที่วัดอ่ะ
ตั้งแต่บ่าย
ครับ
ใส่พี่ก็ใส่ตู้ชำระหนี้สงฆ์
อาจารย์ไม่มา
แล้วส่วนไอ้ปล่อยอะไรนะปล่อยปลากี่ตัวนะ
ปลา16ตัว
ซื้อในตลาด
ตั้งแต่บ่ายโมง
ตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้ปลาช่อนน่ะ
บ่ายสอง
ใช้ได้เลย อธิษฐานเหมือนกัน แล้วก็คิดเจ้ากรรมนายเวรไป
ว่าจะมาไม่ถูก
อธิษฐานพระพุทธเจ้าไปแค่นี้ดวงเราก็พ้นแล้ว
จะมา ไม่ถูก
เขาปิดอยู่ นี่เขาเรียกโดนเบื้องบนปิด เสร็จเลยเบื้องบนเนี่ย ไม่ต้องไปต่อรองเลย เขาเรียกติดบน ติดบนหรือว่า แต่อันนี้เขาเรียก
มาหลัง
โทษเกิดจากปาก
ไปตัวเอง เก็บ
เหมือนเราลักษณะเราไปว่าพระว่าเจ้าว่าชีหรือว่าคนที่เขาทรงศีลน่ะ ประมาณนั้นน่ะ หลุดไปบ้างไหมอ่ะ ช่วงนึก
นะ
ย้อนๆดู
ผมว่าผมจะนึกไม่ออกเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวผมเป็นคนตรงฉิงแล้วบางทีพระทำไม่ถูก
น่าโดน
คือพวกผมเป็นคนตรงฉิงทำอะไรผมจะตรงตรงมาก
เพราะผมสื่อองค์ปฐมอ่ะ องค์ปฐมท่านบอกอะไรรู้ป่ะ
เหนือใหญ่
มันไปว่าพระว่าชี ท่านพูดประมาณนี้เลย
อืม
ที่ผมสื่อได้ ท่านบอกว่ามันไปว่าพระว่าชี เนี่ยว่าอย่างเงี้ยพี่เมย์ นี่ผมก็เลยสื่อให้พี่
อ่านะครับ ใช่ใช่
พยายามแกะคำพูดท่าน
พอจะนึกออกแล้วครับพอจะนึกออกเพราะว่าอันนี้ผมพอนึกออกนะหนึ่ง
ประมาณ 3 ปีหน่อยๆเนาะ
คือทำ ทำเลยที่ว่าคุณทำไม่ตรงคุณเอาเงินไปอะไรเงี้ยแต่ผมเป็นคนตรงทำอะไรตรงฉิงมากผมก็เลยบอกว่าโอ้จะทำอย่างเงี้ยไม่ดีจะทำดีกว่าคุณเอาเงินไปไหนเงินไปหายเป็นพระใช่คือเราเป็นคนแบบนี้ตรงๆเลยอะครับอ่า
เป็นพระใช่ไหม คือเราไม่รู้ว่าบางส่วนเขาก็ดีไง
นั่นนะครับ
บางส่วนเขาปฏิบัติดี บางส่วนเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากลูกศิษย์ลูกหาหรือเปล่า
อ่าครับ
เพราะบางทีพระบางองค์เขาก็
คนหนึ่งรู้สึกมันโล่งๆเลยค่ะคิดว่ามัน
บางทีลูกศิษย์อ่ะ
ก็ที่
น้อยเพี้ยน ทำให้เสียไง
ครับ
ไม่เป็นไรของพี่ไปแก้แค่นี้พอ ไปแก้ ก็ไปชำระหนี้สงฆ์ 3,000 ปล่อยปลาช่อน 16 ตัวก็จบแล้ว บอกว่าขอพระพุทธเจ้าช่วยบอกเล่า ให้ จบสิ้นในโทษที่ปรามาสพระรัตนตรัยด้วย แค่นั้นก็พอแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นแล้วดวง มา เดี๋ยวลงหัวให้
แล้วมีที่บ้านเนี่ยมีไหมครับอาจารย์ขออันนี้กันที่บ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่อ่างทองครับ
อ่างทองก็ดีนะ ผมไปไหว้พระอ่างทองบ่อยนะ ผมไปวัด400 ผมเคารพหลวงปู่ปั้นวัดพิกุลโศกัน รู้จักไหม วัด 400
วัด400 ห่างบ้านผมหน่อยเดียวแต่ว่าผมอยู่แถวนี้วัดองค์ใหญ่ครับ
วัด400 หลวงปู่ปั้นวัดพิกุลโสกัน
ผมยังไม่เสร็จ
อ่างทอง
ใช่ครับ
ชื่อก็ยังเป็นอ่างทองเลย <laughs> ชื่อดีมาก อ่างทองผมคนอยุธยาไง
ใครต่อ
ผมคนอยุธยา
ต่อเลยครับอาจารย์
วี
พ่อแม่บ้านแพน
อ๋อ
ปู่ย่าตายายผมไปเกิดภาชี เพราะผมพาชีหนีไป
ฮะ
<laughs> พูดเล่น <laughs> ผมไปเกิด
อาจารย์อาจารย์
ไม่พ่อไปเป็นหัวหน้าไปรษณีย์พ่อเป็นหัวหน้าไปรษณีย์เสนากับภาชี ผมก็ไปเกิดอนามัยภาชีนั่นแหละปี14 2514แล้วผมก็ไปกราบหลวงพ่อรวยบ่อยนะท่านก็เติมรถให้ผมหมดเลยนะ
ก็ไปเหมือนกัน
หลวงพ่อรวยอ่ะวัดตะโกอ่ะ
ใช่ผมว่า เมื่อกี้ที่ขอมา
อ๋อข้างใน
อะไรนะครับอาจารย์
ขอขมาพระรัตนตรัย ขอขมาลาโทษด้วย
พี่ขอใบแต้มรถหน่อย
ขอโทษแล้วก็
การนั้นอุทิศเจ้ากรรมนายเวร
ขอขมาโทษขอ อะไรอะไร ทำพระอะไรนะครับ ผมเรียกไม่ถูก
ไม่เป็นไรหยอดปุ๊บอ่ะนึกไหว้พระพุทธเจ้าบอกขอขมาลาโทษด้วยจบกัน ใช้ได้ง่าย เอามา ลงหลวงพ่อปานกับหลวงพ่อจงให้ดีกว่า
ติดตัวด้วยครับ
หลวงพ่อปาน ขี่ครุฑใหญ่เลยนะ พญาครุฑใหญ่ หลวงพ่อจงก็พระทองคำ นะสวยไหม
ฉี่
ใหญ่ นี่หลวงพ่อจงนะหน้าทองใหญ่น่าจะ248 85หรือ84เนี่ย
ผมพอดีหลวงพ่อจงอยู่
โอ้นี่ทองคำเลย นี่ทองคำลงยาราชาวดีเลย นี่ต้องเอาจากลูกหลานหลวงพ่อจงนะ ไม่งั้นหายาก นี่เนี่ยวัดบัวแก้วเกสรเนี่ย มีแค่50องค์ เหรียญ2490เห็นไหมวัดบัวแก้วเกสรเนี่ยแต่รูปหล่อสร้างแค่50องค์องค์นี้น่าจะสวยที่สุด นี่ก็วัดโบสถ์ล่างหลวงพ่อจงเททองเองเลย นี่ก็สมเด็จ หูปลักบาหลวงพ่อจง หลวงพ่อจงผมคือผมมีพระทั่วประเทศไทยนะ มีหลายอย่าง น่าจะมากที่สุดแล้วมั้ง นี่หลวงปู่ปั้นวัดพุทธโสกัน จารหลวงพ่อจง รวยแล้วผมสวย เอ้าจะได้ เบนซ์เลยนะ เบนซ์เลยนะเด็กเบนซ์เลย <laughs> โชคดีนะลูกต้องหาเงินล้านบ่อยๆนะ
ครับผม ครับอาจารย์
เงินนี้พ่อแม่